ข่าวต่อไปฮะเราอ่านข่าวโจรปล้นทองจริงทองเยอะถูกไหมฮะ
ใช่
ตอนนี้เราก็เตือนร้านทองนะผลปรากฏว่าที่นครราชสีมาคุณผู้ชมฮะมีโจรไปชิงทองแล้วก็กวาดทองไปเป็นเงินประมาณสักถ้าเทียบนะประมาณสัก2 ล้านได้ฮะแต่เจ้าของร้านสู้กลับฮะ
โอ้ จริงเหรอ
ยิงสู้กับโจรน่ะจนจับโจรได้
โอ้โห เออเด็ด
นี่ดูโจรคนนี้ฮะเอาปืนมาวางเห็นไหมที่เราวงกลมเอาไว้ให้ขู่ว่าส่งทองมาแต่ว่าพนักงานเขาไม่ได้ส่งให้นะฮะเธอถอยออกไป
เอามาขู่เอามาขู่ อืม
โจรเหมือนโมโหอ่ะคุณผู้ชมฮะ
เออ
มันเหมือนนี่โมโหนี่โมโห
เอามาทั้งถาดเลยเอามา
เอามาเอาไปทั้งถาดเลย
จริงเหรอ
64 เส้น
โอ้ยกวาดไปอย่างนี้เลยเหรอ
นี่ฮะ
แต่ดูเขาไม่รีบนะทำไมอ่ะทำไมไม่คว้าถาดวิ่งอ่ะ
นั่นน่ะคือเอามีปืนไง
เลือก
ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับที่ ร้านทองแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมานะครับนี่ฮะอยู่ที่อำเภอปากช่องเจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณสัก20 นายนะครับเขาก็เลยระดมกำลังลงพื้นที่ครับหลังได้รับแจ้งเหตุนี่วิ่งไปแล้วฮะ
อืม
ได้ไปเสร็จก็วิ่งไปแล้วครับ นี่ฮะ อุกอาจมากเลย
กลางห้างอีกแล้ว
กลางห้างอีกแล้วนะฮะ ตำรวจก็เลยลงพื้นที่กระจายกำลังตรวจสอบตามร้านทองที่เกิดเหตุอีกส่วนหนึ่งไปตรวจสอบที่ห้างสรรพสินค้าไปพบคนร้ายถูกยิงที่ท้องฮะ
เอา
นอนร้องโอดโอยอยู่ฮะไปตรวจค้นกระเป๋าบัตรประชาชนระบุชื่อชัดเจนเลยนี่คนนี้ฮะคนร้ายชื่อว่านายประกิตเขียวเสนอายุ35 ปีแล้วเจอของกลางเป็นทองเมื่อกี้ผมบอก64จริงไม่ใช่นะ34 เส้นแต่น้ำหนักรวมแล้ว68
อ๋อ
บาท
ยังไม่ได้ใช้เลยนะ
2,100,000 บาทอ่ะ
โอ้เยอะมาก
เยอะมากฮะพนักงานของร้านเล่าให้ฟังบอกว่าตอนเกิดเหตุประมาณ2 ทุ่มห้างมันใกล้จะปิดแล้วคนร้ายทำทีเข้ามาขอซื้อทองเอาปืนขึ้นมาขู่เลยฮะ เอาทองมาเดี๋ยวนี้เธอบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้ยื่นทองให้นะแต่คนร้ายเนี่ย คือถ้าทีโมโหอ่ะแล้วก็หยิบทองทั้งถาดวิ่งหนีไปครับ ดีฮะเธอก็เลยรีบไปแจ้งเจ้าของร้านบอกว่าพี่ โจรมันมาปล้นร้านแล้วมาจี้ร้านเราแล้วนะครับเจ้าของร้านก็วิ่งตามออกไปครับสักพักเธอบอกได้ยินเสียงดังขึ้นเป็นเสียงปืนฮะไม่รู้ว่าใครยิงกันเธอบอกอย่างนี้นะครับทีนี้ไปถามเจ้าของร้านชื่อว่าคุณวีรวัฒน์นะครับเขาเล่าให้ฟังบอกว่าหลังคนร้ายชิงทองไปเสร็จสรรพปั๊บเขาก็วิ่งตามฮะเห็นคนร้ายกำลังจะชิงรถจักรยานยนต์หลบหนีอีก เจ้าของรถเนี่ยไหวตัวทันคว้ากุญแจรถจักรยานยนต์แล้ววิ่งหนีไปก่อนคนร้ายเห็นตนตามไปก็คือเจ้าของร้านวิ่งตามคนร้ายหันปากกระบอกปืนมาที่เขา
อืม
แล้วก็ยิงมาหนึ่งนัดฮะแต่กระสุนเนี่ยไปถูกผนังของห้าง เขาเนี่ย มีปืนอยู่ในตัวอยู่แล้วฮะที่ติดตัวมายิงสวนกลับไปเป็นการป้องกันตัวนี่กระบอกนี้ฮะป้องกันตัวถูกรถปิกอัพ2 นัดด้วยกันตอนนั้นที่บอกยิงไปยังไม่รู้เลยว่าถูกคนร้ายฮะสุดท้ายเนี่ยตำรวจ ไปติดตามคนร้ายเจอถึงรู้ว่าอ๋อคนร้ายถูกยิงที่ท้อง
ครับ
นี่ฮะตอนนี้จับได้แล้วแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย
อืม
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้